อยู่ไหน
ของขวัญ
เออของขวัญใหญ่เขาจับฉลากหรือเปล่า เขาจะถ่ายคลิป ก่อนอยู่ที่ไหนนะ
ที่ของกินทั้งนั้นแล้วอ่ะ
ของกินทั้งนั้นเลยอะ อยู่ที่
เพราะอันนี้
ทางไหน
ตลาด
ตลาดอ่ะ มานี่ก่อนลูกเออดูไปก่อนดูรอไปก่อน อะไรนะ
จริงตัว40 บาท เราต้องไหว้พระก่อนปะ เราต้องไหว้พระก่อนปะ
ก่อน ไปตลาด
ซื้อเสื้อตรุษจีนให้ก่อน
อืม เสื้อตรุษจีน ก่อนไม่ซื้อสีแดงได้ใส่ตรุษจีนด้วยเลย
อืม
เมซอนเหรอ นี่ร้านข้าวร้านอะไรก็มีเลย ทอดมันอ๋อก๋วยเตี๋ยว กินข้าวหรือก๋วยเตี๋ยวดีเรา ข้าวหรือก๋วยเตี๋ยว กินก๋วยเตี๋ยวไหมลูกตอนเที่ยงอะ โอ้ ฮะ เป็นยังไง
ขายถั่วตัด
อ๋อ
ขนมนี่ ขนมหลายเดือนเพราะไม่มีแล้วหมด
นี่
หมดแล้วอ่ะ
ทางวนกลับไปนะ
แข็งใส
ใส่ไข่
กินไอติมไปแล้วเมื่อกี้
ซื้อไอติมมาไว้
เออเดินไปวน
น้องนั่งถ่ายกับกังหัน
ไปนั่งถ่ายกับแม่ถ่ายให้ไป แม่ถ่ายให้ คูณสอง
เอาไปไว้แล้วจริงยัง ไม่กี่ชิ้น เลยไปยัง เลยไปยัง
น้ำกระเด็นใส่แล้วน้ำกระเด็นใส่ ตีโค้งออกมาทางนี้
เอองั้นหนูก็เอาไว้ที่หอ
เย็นไหม
ก่อนหนูกลัวด้วย
สวยเลยมังกรพอดีเลย เลี้ยวไหน เอามา เดี๋ยวไปโค้งเข้ามา
จะวางนะ
แข็งใสเดี๋ยวค่อยกิน
ทำไมอ่ะ
นี่มาถ่ายกับมังกรใหญ่นี่ แข็งใส หายป้ายไหมลูก ก่อนจะ สวยเลยปะ
ดูดิ
สว่างมากสวยมาก
ยกกูไปนั่ง
ตอนนี้กำลังเที่ยงเลยก่อนกำลังร้อนเลย ก็เดี๋ยวเดินไปดูข้างล่างมังกรดีกว่าปะ จะละลายเขาไม่ให้เข้าไง เดี๋ยวออกมาแล้วค่อยซื้อ กินเดี๋ยวให้กิน
ร้อนแหละ ฟังไหม
ฟัง
ตรงนี้
อายุเกือบ 2,000 ปี เทวรูปหินพระนารายณ์สี่กรครับ
มาดูก็ได้มา
กราบไหว้ขอพรขอความเป็นสิริมงคล ขอความเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยเชิญได้เลยนะครับธูปเทียนชุดละ40 บาทซ้ายมือได้เลยครับ
เข้าไปข้างในไหม เข้าได้ งั้นหนูรอนี้ก็ได้ลูก อ๋อนี่แหละ ก่อนนะ อ๋อตรงนี้เป็นศาลเจ้าพ่อหลักเมือง
อ่ะบอกว่าลงไปหน่อย ถ่ายยังไงเนี่ยให้มันดูแบบว่า
มาทางนี้ครับ ไอ้ลูก เอาเป็นแบบเป็นรูปปั้น เทพจีนทั้งนั้นเลยอะ นี่ระฆังใหญ่ลูก
อาจารย์ยอดเชิญเจ้าชุดหนึ่งนะครับเดี๋ยวให้ขอ101วันนี้ค่าเชิญเนี่ยมีผมพูดไม่เสร็จ
ระฆังใหญ่แล้วมาดูระฆังใหญ่นี่มา
ครับก็ขออนุโมทนาบุญกับคุณ เต็มสุขนะครับบาปะทางนะครับพร้อมครอบครัว
ระฆังใหญ่มาก
ร่วมบุญข้าวสารมา1 ถุง 100 บาทครับ
อากรจะตีระฆังใหญ่ ตีไม่ถึงให้แม่กันตีให้
คุณวิไลรัตน์
อาตี
นะครับสังกฤษนะครับพร้อมครอบครัวร่วมบุญข้าวสารมา1
โห ลั่น
ถุง 100 บาทคุณณัฐวรรณ อนุธนนันท์นะครับพร้อมครอบครัว1 ถุง 100 บาทครอบครัวเทิดศักดิ์คุณสมิตาโสระยานะครับ100 บาทครอบครัวคุณประเสริฐ100 บาทครับก็ขออนุโมทนาบุญด้วยครับครับ เชิญเลยนะครับไหว้สตางค์ใส่ตู้ได้เลยนะครับถ้าท่านไม่มีแบงค์ย่อยแลกที่เจ้าหน้าที่ได้นะครับไม่มีแบงค์ย่อยแลกได้นะครับที่ห้องกระจกด้านนี้ก็มีจุดให้แลกเงินนะครับ
ห้องน้ำ
ครับอันดับแรกท่านซื้อธูปเทียนแล้วจุดเทียนบูชาเทียนนะครับ เมื่อจุดเทียนบูชาเทียนเสร็จแล้วท่านจุดธูปปักเทียนให้เสร็จเลยนะครับและจุดธูปทั้งห่อนะครับอันดับแรกไปจุดเทียนบูชาเทียนก่อนเมื่อจุดเทียนเสร็จแล้วจุดธูปหมดทั้งห่อแล้วเริ่มต้นที่จุดที่1เลยครับ จุดที่1คือทีตีแปะพ่อเทพพยาราฟ้าดินนะครับ
เหรอ
เชิญเลยนะครับ เข้าปักธูปทางด้านทิศเหนือนู่นเลยครับแล้วออกทางนู้นนะครับไม่ต้องย้อนกลับมานะครับ ครับเชิญเลยนะครับ
ในบ่อเนี่ย
ปักธูปนะครับทางด้านทิศเหนือจุดที่1แล้วออกมาด้านนี้เลยนะครับไม่ต้องย้อนนะครับจุดที่2 เจ้าพ่อหลักเมืองเจ้าพ่อทรง
ในบ่อเดี๋ยวเข้าน้ำแป๊บหนึ่งนะ ก่อนได้อาหารปลามาแล้ว เออ ข้างบนเป็นหอไปขึ้นข้างบนแล้วก็โยนลงมาไหม อากรให้เลย แกะเลย
ธูป20เทียน20นะครับธูปเทียนชุดละ40นะครับสตางค์ใส่ตู้ได้เลยนะครับก็เรียนเชิญครับ
หนูให้แทนพ่อเลย
ท่านจุดเทียนบูชาเทียนที่ตะเกียงนพเก้าก่อนเลยครับ
เออโหถุงใหญ่เลย
เมื่อตอนจุดเทียนท่านอธิษฐานเลยนะ
กินไหม
ขอพรอย่างไรอธิษฐานตอนจุดเลยเสร็จแล้วนำไปปักที่แท่นปักเทียนนะครับหลังจากนั้นจุดธูปหมดแล้วออกมาเริ่มต้นที่จุดที่1ไหว้เทวดาฟ้าดินก่อน
กิน กิน
นะครับแล้วเข้าจุดที่2นี่นะครับ3-4 บานด้านหน้าครับ เสร็จแล้วปักธูปแล้วขึ้นไปกราบขอพรองค์จริงของเจ้าพ่อ
ตีโค้งไปปะล่ะ
ด้านบนนะครับ องค์จริงเจ้าพ่อด้านบน
ตีโค้งไปด้วย
ประทับอยู่ในศาลาทรงไทยหลังเล็ก
ตีโค้งไหม
ที่รัชกาลรัชกาลที่5ได้สร้างถวายเจ้าพ่อไว้นะครับโดยมีอาคารทรงจีนหลังใหญ่ครอบคลุมไว้อีกหนึ่งชั้น นะครับเชิญได้เลยครับ
เดินไป โห เต็มพื้นเลย
ครับเชิญเลยนะครับ
ไม่เป็นไรตีโค้งไปเลย
อ้าวพวงมาลัยนี้ปักทูปมาแล้วนะ ขึ้นมาขอพรเจ้าพ่อตรงนี้แล้วแสนนะครับเสร็จแล้วไปกราบองค์จริงเจ้าพ่อตรงนี้เลยครับ
ข้างบนสูงเนี่ยหลายชั้นเดินไม่ไหวแน่เลย
เชิญเลย ใครไม่เข้าใจเดี๋ยวถามได้นะครับโฆษกถือไมค์อยู่ตรงนี้นะครับใครไม่เข้าใจจะว่ายังไงไม่เคยมา
เก็บไว้ไปให้วัดอื่นไหม เก็บไว้ให้วัดอื่นไหม
ถามได้นะครับ
แข็งใสเหรอ
จุดที่สองเจ้าพ่อหลักเมืองปากสามดอกเจ้าพ่อส่งเมืองปากสามดอกเจ้าพ่อเสื้อเมืองปากสามดอกหนึ่งด้านนี้ครับ
ภาพหนึ่ง น้ำแข็งใสอีกแล้ว เดินไปดู
นะครับเพราะว่าอันนี้คือเจ้าพ่อหลักเมืองสองพระองค์
ข้างหน้าเลย ใช่ใช่
เจ้าพ่อทรงเมืองเจ้าพ่อเสื้อเมือง
ออกโค้งเลยโค้งเดิมเลย
คือ องค์เทพคู่บารมีของเจ้าพ่อ
โค้งทางเดิม
นะครับเป็นอาหารคู่
ทางขวา
องค์เจ้าพ่อนะครับ หนึ่งตรงนี้เลยครับ
ฮะ กินอะไร
จุดที่หนึ่งนะครับเชิญได้เลยที่ตีแปะพ่อเทพพยดาฟ้าดิน
กินอะไร อ๋อ
จุดที่สองเจ้าพ่อหลักเมืองเจ้าพ่อทรงเมืองเจ้าพ่อเสื้อเมือง3-4
โอ้โห
ลานด้านหน้าครับข้างบนไม่มีกระถางธูปนะครับ จุดเทียนตอนที่ท่านจุดท่านอธิษฐานเลยขอพรอย่างไรอธิษฐานตอนจุดเทียนเลยเสร็จแล้วนำไปปักที่แท่นปักเทียน นะครับเอานำไปปักที่แท่นปักเทียน
ระฆังใหญ่เลยก่อนตีเมื่อกี้ เดี๋ยวถุงแตก
ครับหลังจากนั้นท่านก็
แตกกระจายเลย
นะครับ จุดธูปนะครับปักเทียนเสร็จแล้วก็จุดธูปหมดทั้งห่อแล้วก็เริ่มต้นที่จุดที่หนึ่ง ไหว้ขอพรทีจีแปดบ่อเทพพยดาฟ้าดินครับ จุดที่สองเจ้าพ่อหลักเมืองเจ้าพ่อทรงเมืองเจ้าพ่อเสื้อเมือง
เจ้าพ่อ ไปขายที่ได้นะ
แต่ไงโอ้ย
แต่วัดปากน้ำที่หนูฟัง
ใช่คน
โอเค
มาสั่งน้ำนานมากไม่ได้ไปพ่อ
ได้ได้ได้
ไปวัน
เดี๋ยวเรา มาบ๊ายบายเพื่อนๆก่อนนะ เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปสวัสดีครับ